ตื่นเช้าขึ้นมาในทุกๆวันต้องดูแลเธอที่รักก่อนทำทุกอย่างให้เธอได้อยู่ด้วยกันนานๆไม่ไปไหนจนวันสุดท้ายแน่นอนเพื่อฟันที่คุณรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อฟันที่คุณรัก
ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจกับเรื่องของการทำครอบฟันกันแล้วนะคะ ว่าคืออะไรและมีกี่ประเภท
ซึ่งมาในตอนนี้เราก็ยังมีคำถามอีกมากมายที่ยังคงติดค้างกันอยู่นะครับ
และแน่นอนค่ะ คุณหมอก็รอให้คำตอบกับทุกคนอยู่แล้ว ไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
คุณหมอครับ ในการทำครอบฟันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
ขั้นตอนการรักษาเนี่ยจะพูด ให้ฟังแล้วดูเข้าใจง่ายๆนะครับขั้นตอนการรักษาเนี่ย ก็จะแบ่งออกมาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับที่ผู้ป่วยจะต้องมาพบกับทันตแพทย์นะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือมาเพื่อได้รับการตรวจประเมินว่าฟันซี่นี้เนี่ยควรได้รับการครอบฟันหรือเปล่านะครับการตรวจประเมินก็คือจะต้องมีการเอ็กซเรย์ร่วมด้วยนะครับแล้วก็ตรวจประเมินว่าเนื้อฟันที่เหลืออยู่เป็นยังไงสามารถที่จะทำครอบฟันได้หรือเปล่าเสร็จแล้วก็จะพิมพ์ปากผู้ป่วยครั้งแรกนะครับเพื่อส่งทำครอบฟันชั่วคราว นะครับแล้วก็มาในครั้งที่2นะครับ เราได้ครอบฟันชั่วคราวมาแล้วนะครับครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมากรอฟันที่ต้องการทำครอบฟันนะครับออกเสร็จแล้วพิมพ์ปากอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งทำครอบฟันถาวรนะครับแล้วก็ใส่ครอบฟันชั่วคราวให้กับผู้ป่วยไปใช้งาน นะครับส่วนในครั้งที่3นะครับก็จะกลับมาเพื่อที่จะเอาครอบฟันชั่วคราวออกนะครับแล้วก็ยึดครอบฟันถาวรให้กับผู้ป่วยอีกครั้งหนึ่ง
แล้วระยะเวลาในการนัดแต่ละครั้งจะมีระยะห่างกี่วันคะ
โดยในแต่ละครั้งนะครับของการทำครอบฟันนะครับเราจะนัดห่างกันประมาณ 3-5 วันนะครับขึ้นกับว่างานที่ทำเนี่ยมีความยากง่ายขนาดไหนแต่ในบางกรณีนะครับอาจจะต้องรอหลังจากทำครอบฟันชั่วคราวไปแล้วเนี่ยจะมาใส่ตัวจริงอาจจะต้องรอประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับขึ้นอยู่กับว่าเหงือกของคนไข้เนี่ยเป็นยังไงนะครับอักเสบมากน้อยขนาดไหนต้องรอให้เหงือกหายอักเสบก่อนหรือเปล่าก็จะมีข้อพิจารณาคร่าวๆอยู่ประมาณนี้ครับ
หากเรามีปัญหาต้องทำครอบฟัน จะทราบได้อย่างไรครับ ว่าเราต้องทำครอบฟันแบบไหน
ส่วนว่าเราจะทำตัวไหนดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทันตแพทย์เป็นส่วนประกอบหลักนะครับเพราะว่าอย่างในกรณีเนี่ยถ้าสมมติคนไข้ทำฟันหลังเนี่ยฟันเตี้ยมากนะครับแต่ว่าคนไข้เนี่ยอยากจะทำเป็นเซรามิกล้วนเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าในกรณีที่ คนไข้ต้องการทำฟันหน้านะครับต้องการความสวยงาม 100% นะครับไอ้ตัวเซรามิกล้วนนะครับก็จะทำได้ดีกว่าแต่ข้อเสียคือมันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าแบบโลหะผสมกระเบื้องเคลือบเนี่ยอยู่หลายพันบาทอยู่เหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็คือมันก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับข้อแรกคือเนื้อฟันของคนไข้นะครับข้อที่2ก็คือตำแหน่งของฟันในช่องปากข้อที่3ก็คือค่าใช้จ่าย
อายุการใช้งานหลังจากทำครอบฟันไปแล้ว สามารถใช้งานได้นานแค่ไหนคะ
อายุการใช้งานเนี่ยขึ้นกับการดูแลรักษาของคนไข้นะครับถ้าสมมุติว่าคนไข้เนี่ย สามารถดูแลรักษาได้ดีนะครับ แปรงฟันได้ทุกครั้งหลังมื้ออาหารนะครับใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำนะครับอายุการใช้งานเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับฟันปกติทั่วไปคือเราต้องคิดไว้เสมอว่านะครับฟันที่รับการครอบฟันนะครับมันก็ยังสามารถที่จะผุนะครับหรือเป็นโรคเหงือกขึ้นมาได้ในอนาคตนะครับถ้าสมมติเราดูแลรักษาได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับอายุการใช้งานเนี่ยขึ้นกับการดูแลรักษาของผู้ป่วยเลยถ้าผู้ป่วยดูแลรักษาได้ดีนะครับแปรงฟันได้ทุกครั้งหลังมื้ออาหารใช้ไหมขัดฟันได้เป็นประจำและถูกต้องนะครับแล้วก็มาพบทันตแพทย์ทุกๆ6เดือนนะครับการอายุการใช้งานนะครับก็จะเหมือนฟันปกติทั่วไป
เป็นยังไงบ้างคะเดนต้า เข้าใจถึงเรื่องของการทำครอบฟันแล้วหรือยัง
แน่นอนครับ คุณหมออธิบายอย่างละเอียดขนาดนี้ ไขข้อข้องใจได้หมดเลย
สำหรับวันนี้หน้าที่ของเราสองคน เดนตี้และเดนต้าก็หมดลงแล้วนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับเราสองคนได้ในรายการเพื่อฟันที่คุณรัก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ